เมื่อคืนวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาเกิดเหตุแผ่นดินไหวรู้สึกได้ทั่วไต้หวันสองครั้งติดกัน จุดศูนย์กลางอยู่ที่หมู่บ้านโซฟงเมืองฮัวเหลียน ครั้งแรกเกิดขึ้นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาที วัดได้ระดับ ห้าจุดแปด ลึกลงไปใต้ดิน สิบห้า กิโลเมตร ตามมาด้วยครั้งที่สองเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสี่นาที วัดได้ระดับ หกจุดสอง ที่ระดับความลึก สิบสี่ กิโลเมตร
两次非常摇，非常害怕。
ทางหลวงหมายเลขไถแปดบริเวณกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยสิบ ในเขตตำบลเซี่ยวหลิน มีหินก้อนใหญ่ตกลงมาทับถมขวางทาง เจ้าหน้าที่ต้องเร่งทำการขนย้ายออกไป กรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันเตือนว่าแผ่นดินไหวในครั้งนี้เกิดจากการเคลื่อนตัวชนกันของแผ่นเปลือกโลก ถือเป็นการปลดปล่อยพลังงานที่สะสมไว้นาน และในระยะนี้อาจมี อาฟเตอร์ช็อค ตามมาในระดับ ห้า
它的主震有有六弱，有六弱哈。那依我们现在新的震度分级来看，五以上啊，五弱以上就有可能有灾损。那前面的前震它有五强啊，那主震有六弱啊，所以我们是不排除啊，花莲会有灾损产生的。
แผ่นดินไหวที่รู้สึกได้ทั่วไต้หวันครั้งนี้ทำให้รถไฟฟ้าในไทเป ไทจงและเกาสงดำเนินการตามขั้นตอนปฏิบัติมาตรฐานหยุดเดินรถทันที หลังจากแผ่นดินไหวผ่านพ้นไปจึงค่อยๆฟื้นฟูการเดินรถด้วยความเร็วต่ำ จากนั้นวิ่งในความเร็วปกติ และแผ่นดินไหวครั้งนี้ไม่มีรายงานความเสียหายใดๆ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาบริเวณภูเขาและแถวทะเลสาบสุริยันจันทราในเมืองหนานโถมีฝนตกลงมา แต่ตกเป็นระยะสั้นๆ ทำให้เขื่อนเก็บน้ำได้ไม่มาก กรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันพยากรณ์ว่าไต้ฝุ่นซูริเค ซึ่งทวีกำลังขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นกำลังแรง เคลื่อนตัวถึงน่านน้ำทางฝั่งตะวันออกของเกาะลูซอน ภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้ จากนั้นจะเบนไปทางเหนือ คาดว่าจะทำให้ฝั่งตะวันออกของไต้หวันมีฝนตก แต่ไม่กระทบถึงฝั่งตะวันตก ทำให้สถานการณ์ภัยแล้งยังไม่บรรเทา
宜花东地区可能会受到这个呃二号台风所带来的迎风面水汽的影响，所以可能会有局部的短暂阵雨出现。另外就是中南部山区也有可能会有零零星星的阵雨出现，不过主要的降水还是呃分布在迎风面地区为主。那这个时间呢，就是在周三、周四、周五左右。
ในระยะนี้มีพายุฝุ่นที่พัดมาจากเขตภาคเหนือของจีน พัดเข้าถล่มไต้หวัน ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเจอเป็นด่านแรก ตามด้วยภาคกลางและภาคใต้ รวมถึงเกาะรอบนอก สัญญาณเตือนจากสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศทั่วไต้หวัน ยี่สิบ แห่ง มีระดับสีแดง หรือก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกาย กรมอุตุนิยมวิทยาแถลงว่าวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้ อิทธิพลจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ทำให้ภาคเหนือซึ่งอยู่ในแนวรับลม อากาศกระจายตัวได้ดี ทำให้คุณภาพอากาศดีขึ้น แต่ภาคกลางและภาคใต้ตั้งแต่หยุนหลิน เจียอี้ ไถหนาน เกาสงพิงตง สัญญาณเตือนคุณภาพอากาศแตะระดับสีส้ม หมายถึงต้องเพิ่มความระมัดระวัง สถานการณ์โควิดส่งผลกระทบต่อการนำเข้าแรงงานต่างชาติ ประกอบกับแรงงานต่างชาติภาคสวัสดิการสังคมไม่น้อย เมื่อเดินทางเข้าสู่ไต้หวัน มักขอเปลี่ยนไปทำงานในภาคการผลิต ซึ่งเงินเดือนสูงกว่า คุณหลินนายจ้างที่ว่าจ้างแม่บ้านต่างชาติพบว่าแรงงานต่างชาติลางานไปสมัครทำงานในโรงงาน เธอเผยว่าการนำเข้าแรงงานต่างชาติคนใหม่เป็นเรื่องที่ยุ่งยากและต้องเสียค่าใช้จ่ายในการกักตัวด้วย
那因为现在疫情的关系，所以他必须要二加一三个礼拜的隔离的期间，必须要去呃临时找人。
สถิติของกระทรวงแรงงานไต้หวันระบุว่าไต้หวันมีแรงงานต่างชาติประมาณ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น คน แบ่งเป็นแรงงานภาคการผลิต สี่แสนหกหมื่น คน ได้รับค่าจ้างตามอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเดือนละ สองหมื่นสี่พัน เหรียญ แรงงานภาคสวัสดิการสังคมที่เหลือประมาณ สองแสนห้าหมื่น คน ไม่ได้รับการคุ้มครองจากกฎหมายมาตรฐานแรงงาน ส่วนใหญ่ได้รับค่าจ้างเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เหรียญ แรงงานภาคสวัสดิการสังคมจึงอยากเปลี่ยนไปทำงานในภาคการผลิต หรือบางรายขอขึ้นเงินเดือน
好，所以这个部分我们还是期望雇主呃劳雇之间能够呃多协调。当然，他们现在遇到就是他会想尽办法要你同意嘛，那这就只能劳资去协商啊。
ปีที่แล้วจำนวนผู้อนุบาลต่างชาติที่ขอเปลี่ยนไปทำงานในโรงงานมีไม่ถึง สามร้อย คน แต่ปีนี้เฉพาะเดือนมกราคมมีถึง สองร้อยสี่สิบเจ็ด คน ในอนาคตจะมีการพิจารณาว่าควรปรับขึ้นเงินเดือนของผู้อนุบาลต่างชาติเพื่อดึงดูดให้ทำงานต่อไปหรือไม่ กลุ่มสิทธิแรงงานชี้ว่ารัฐบาลควรต้องปรับขึ้นค่าจ้างให้แก่ผู้อนุบาลต่างชาติเพื่อเป็นการแก้ไขสภาพการดังกล่าว